เรื่องแสงทองไหลลมท้องทุ่ง แผ่วลมรินหอมกลิ่นฟางฟุ้งดังจันทร์รุ่งไร้กลิ่นพรางหอม ดอกแก้วเจ้าจอม พยอมรังสิต แสงงามสุดงามน้ำจิต จากรังสิตสู่ใจทุกใจ ก้าวสู่มหาวิทยาลัยรังสิต ด้วยใจเราอุทิศศึกษาก้าวไกล
ผม 93 แล้วนะครับ ยังทำงานหนักกว่าเก่า แล้วก็ขอบคุณมหาลัยที่ กรุณาให้ความสนใจ แต่ผมก็คิดว่า เมื่อมีคนสนใจ ผมก็จะต้องตอบแทน การตอบแทนนี่ก็คือตอบแทนแผ่นดิน นะครับ เพราะว่ามหาลัยเนี่ยหมายถึงแผ่นดิน ครับ
แล้ว ที่ ความรู้สึกที่ได้จาก การรับมอบตรงนี้แต่ยังไงต่อครับท่าน
คือ อยากจะทราบว่า ต่อไปมหาลัยจะให้ผมทำอะไร ตรงนี้ บอกมาเลย นะครับเพราะเวลาเนี่ย สมองผมเนี่ยมันวิ่งอยู่ตลอดเวลา นะเมื่อวานก็ลงไป ที่คลอง บางเชือกหนังอะไรเนี่ย ซึ่งรัชกาลที่ 5 ท่าน ทรง สร้างเอาไว้ให้พวกเรา ทีนี้คนไทยเนี่ยมาทำ คลองพวกนี้ตัน ผมเห็นว่ามันจะต้องแก้ไข นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่อยากจะเห็น ไอ้วัตถุแล้วก็โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเนี่ยมันไปเบียดเกษตรกร ในตรงนี้สำคัญมาก นะครับเมื่อวานผมวันซืนผมไปคุยกับพวกเกษตรกร ยังนึกอยู่ว่า มหาลัยน่าจะตั้ง ศูนย์วิจัยอะไรไม่ใช่มาตั้งอยู่ในรั้วแต่ไปตั้งในพื้นที่ที่มันเป็นความต้องการของประชาชน นี่แหละครับ
ขอให้ท่านอวยพรครับบัณฑิตที่กำลังจบใหม่ครับ ว่าต่อไปทำอะไรเพื่อประเทศชาติครับ
คือ คำอวยพรเนี่ยมันมีอยู่แล้ว นะครับผม 93 ยังทำอยู่เนี่ยแล้วคุณจะท้อได้ยังไง นะครับต้องสู้ครับ นี่แหละขอให้ประสบความสำเร็จในแนวทางอันนี้ก็แล้วกัน
ยึดมั่นอุดมการณ์ศรัทธาปณิธานเชิดไว้ คือดวงไฟแห่งปัญญา
รู้สึกโอ้โหดีใจมากเลยค่ะสำหรับการได้จบปริญญาเอกที่ม.รังสิตนะคะเนื่องจากว่า ได้เริ่มจากได้รับเชิญมาสอนที่นี่ก่อนแล้วก็เลยรู้สึกว่าบรรยากาศชอบบรรยากาศการเรียนที่นี่แล้วก็บรรยากาศการศึกษาเพื่อนๆรวมถึงความสัมพันธ์ต่างๆนะคะของคณาจารย์กับลูกศิษย์นะคะรู้สึกเป็นกันเองอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการเรียนปริญญาเอกเนี่ยต้องอยู่ประมาณ 5-6 ปีดังนั้น มันต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนาน พอวันนี้พอจบการศึกษาเนี่ยรู้สึกภูมิใจมากเพราะว่าทุกอย่างอย่างที่ทุกคนรู้อะค่ะเราต้องทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วย มันต้องมีความมุ่งมั่นอดทนพยายามสูงมากดังนั้น ดีใจและภูมิใจแบบพูดไม่ถูกเลยอะค่ะว่าตอนที่อาจารย์ประกาศว่าผ่านอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยแทบจะกรี๊ดน้ำตาไหลเลยนะ แต่เป็นความภาคภูมิใจของบุ๋มแล้วก็ตระกูลของบุ๋มเลยอะค่ะดังนั้นขอบคุณสำหรับ ทุกๆความเมตตาของคณาจารย์แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะคะเพราะว่าทุกคนบอกว่าพยายามโทรจิก <laughs> วันนี้มีสอบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆน่ารักมากค่ะแล้วก็ลูกศิษย์ที่นี่ก็น่ารักมากด้วยค่ะ สำหรับมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็ในเรื่องของรูปแบบของการศึกษาด้วยนะคะเด็กที่จบออกมามีคุณภาพค่ะแล้วก็หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นจากมหาวิทยาลัยเอกชนแต่จริงๆแล้วเป็นเอกชนที่มีคุณภาพมากๆไม่แพ้ภาครัฐหรอกค่ะ ยังไงต้องลองมาเรียนดูนะคะแล้วจะรู้ว่าไม่ได้จบง่ายอย่างที่คุณคิดแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปจนไม่ได้ความรู้อะไรอย่างที่เขาว่ากันดังนั้นที่นี่มีเป็นสถาบันการศึกษาที่มีคุณภาพแล้วก็มีหลากหลายอย่างนะคะที่จะคอย support สนับสนุนนักเรียนอย่างเต็มที่ค่ะ
เรื่องของแสงทองดังรังสิต ดังของดังชีวิตส่องสวัยในวิชา สร้างบัณฑิตเกรียงไกรก้าวเดินเพื่อไทยนานมาเกียรติศรีศรัทธาสถาบัน
สวัสดีค่ะ ตอมกฤษกนกสวยสดนะคะ ก็มหาบัณฑิตนะคะ คณะบริหารค่ะ สาขาผู้ประกอบการนะคะ ปริญญาโทค่ะ ก็สำหรับปริญญาใบนี้นะคะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยนะคะ เพราะว่าก็ตั้งใจเรียนมากๆ แล้วก็ ในหลักสูตรของอะตอมเนี่ยก็เป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์มาก เพราะตัวของอะตอมเองเนี่ยก็เปิดธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่เรียนแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเนอะ แล้วก็เรียนสนุกด้วยนะคะ ใช้เวลาเรียนปีครึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากถึงน้องๆแล้วกันเนอะ ใครที่เพิ่งหนีจบตรีไปนะคะ ก็ฝากละกันเนอะ ใครอยากที่จะต่อปริญญาโทนะคะ ก็มหาวิทยาลัยรังสิตของเราเลยนะคะ เรียนแบบว่าสนุกมากนะคะ ตอนแรกคิดว่าบริหารเนี่ยยาก เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยคือจบปริญญาตรีนิเทศมา แล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวคณิตมาก แต่ว่าก็อยากเรียนบริหารเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาธุรกิจโรงเรียนสอนร้องเพลงของตัวเองนะคะ พอมาเรียนแล้ว เฮ้ยไม่ยากเลย แล้วก็ไม่ได้เจอคณิตแบบโหบริหารไม่ได้เรียนคณิตคณิตคณิตอย่างเดียว ไม่ได้เรียนคำนวณอย่างเดียวอะค่ะ ก็รู้สึกว่าสนุกมาก แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกคนนะคะ ที่ให้คำสั่งสอนหนูนะคะ แล้วก็ให้ความรู้หนูมานะคะ ก็ขอบคุณทั้งอาจารย์จากคณะนิเทศศาสตร์และก็บริหารเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฟ้าบานเย็นเล่งงามประกายส่องฟ้า ศรีรังสิตเจิดจ้าประกายเฉิดฉัน รักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ทรงทัน
ครับ สวัสดีครับ ผมณเดชน์ คุกิมิยะนะครับ ผมนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ผมคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ครับ จบแล้วครับผมปีนี้ครับ
อยากให้บอกถึงความภาคภูมิใจต่อปริญญาใบนี้หน่อยค่ะ
ก็ต้องบอกว่า 4 ปีที่ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ เหนื่อยเหนื่อยมากๆนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าจะมี ถึงวันนี้ได้นะครับ แล้วก็จบ 4 ปีแล้วก็ได้เกียรตินิยมอันดับ 2 ด้วย ก็ดีใจครับดีใจแล้วก็มันเป็นเหมือนความฝันนะครับผมคือ ตื่นมาอีกทีก็รู้ตัวแล้วว่าเราจบแล้วก็ได้เกียรตินิยมด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในสิ่งที่เราทำเนี่ยเราค่อนข้างที่จะอดทนกับมันมานาน เพราะว่าทำงานถ่ายละครไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยเนี่ยถือว่าก็หนักเหมือนกันในส่วนที่ผมได้รับอะไรเงี้ยใช่
แล้วทางคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะให้ความช่วยเหลือหรือว่าพร่ำสอนเรายังไงบ้าง
จริงๆแล้วนะครับผม การเป็นนักศึกษานะครับผมมันจะมีความยากนะครับมากกว่าการที่เราเป็นนักเรียนสมัยก่อนนะครับผมคืออย่างหนึ่งคือเราต้องช่วยเหลือตัวเองค่อนข้างมากนะครับผมแต่ กำลังใจนะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกำลังใจจากคนในครอบครัวนะครับผมการดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของสภาพจิตใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆเรียนได้แต่ถ้าท้อเมื่อไหร่ไม่มีกำลังใจเมื่อนั้นนะครับผมเราก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะค่อยๆตกต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะมันรู้สึกท้อมันรู้สึกเหนื่อยแต่ในเมื่อครอบครัวหรือว่าคนข้างๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือว่าอาจารย์นะครับผมคอยให้กำลังใจคอยให้คำปรึกษาคอยแนะนำคอยชี้แนวทางในการก้าวเดินในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนและที่สำคัญก็คือขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเราจะมีความเพียรแล้วก็ความอดทนกับสิ่งที่นั้นที่เราเรียนอยู่หรือว่าที่เราประสบอยู่ยังไงครับผม
อืมอยากให้ฝากถึงเยาวชนเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญของการศึกษา
ครับผมตอนนี้หลายคนก็คงจะเรียนจบกันแล้วนะฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องๆม.6 นะครับแล้วก็รวมถึงกับเพื่อนๆนะครับหรือว่า บัณฑิตทุกๆคนนะครับผมต่างรั้วมหาลัยต่างสาขาต่างคณะนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมก็ใครที่ยัง เราเรียนอยู่หรือว่าใครที่กำลังจะก้าวเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับก็ขอให้ ก้าวไปตามฝันของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้เป็นในสิ่งที่ตัวเองหวังแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำครับผม ขอบคุณครับ
ร่วมสร้างสรรค์บูชาความดี ก้าวสู่มหาวิทยาลัยรังสิต ด้วยใจด้วยชีวิต ฝ่าฟันสมดังศักดิ์ศรี
สวัสดีค่ะ สายป่าน อภิญญา สกุลเจริญสุขค่ะ จาก MPV นะคะ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ค่ะอยากให้เล่าถึงความภาคภูมิใจต่อปริญญาใบนี้หน่อยค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าปริญญาใบนี้เป็นปริญญาใบแรกของครอบครัวด้วยเพราะว่าที่บ้านเป็นคนจีนใช่ไหมคะส่วนใหญ่พอเริ่มโตปุ๊บก็จะแบบออกมาประกอบธุรกิจส่วนตัวกันซะส่วนใหญ่นะคะตัวมันเองก็ใช้เวลาในการเรียน4ปีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็พยายามเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะทุ่มเทที่สุดสำหรับปริญญาใบนี้ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงครูอาจารย์ช่วยเหลือเราทางด้านการเรียนยังไง
คือที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าที่บ้านเนี่ยเป็นกำลังใจส่วนที่โรงเรียนที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นเหมือน เป็นกำลังของป่านมากกว่าคือป่านเติบโตได้ในสายภาพยนตร์นะคะส่วนหนึ่งก็มาจากการเรียนภาพยนตร์ที่ม.รังสิตด้วยค่ะ
แล้วก็ อยากให้ฝากถึงเยาวชนน่ะค่ะเรื่องของความสำคัญต่อการศึกษา
โอ้ คือ จริงๆแล้วป่านเป็นคนให้ความสำคัญกับการศึกษามากๆนะคะป่านถือว่าการเรียนเนี่ย ถึงแม้ว่าตัวเองจะทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยแต่ว่าป่านถือว่าการเรียนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าการเรียนมันเป็นเหมือนสิ่งที่เราต้องทำส่วน งานสายอาชีพนักแสดงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรารักดังนั้นป่านถือว่าป่านโชคดีมากที่ได้ทำงานที่ตัวเองรักกับสิ่งที่ป่านต้องทำควบคู่กันไปคือคิดว่าตัวเองโชคดีกว่าคนอื่นดังนั้นเลยแบบไม่อยากทิ้งเรื่องการเรียนนะคะเพราะว่า พอถึงวันนี้วันที่ได้รับปริญญาเนี่ยก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต่อสู้มาทั้งหมดตลอด20กว่าปีที่ผ่านมาก็คือ เรื่องนี้แหละค่ะประสบความสำเร็จในด้านอาชีพแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องการศึกษาด้วยค่ะ
ยังไงฝากถึงมหาลัยรังสิตค่ะขอบ
สำหรับมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะเป็น เหมือนบ้านหลังใหญ่ของป่านค่ะเป็นสถานที่ที่ทำให้ป่านได้รู้จักเพื่อนได้รู้จักชีวิตมหาลัยได้รู้จัก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตหลายๆคนที่หลายๆคนตามหาอยู่นะคะก็อยากให้น้องๆนะคะที่สนใจทางด้านการเรียนนะคะไม่ทิ้งการเรียนนะคะพยายามสำเร็จการศึกษากันให้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ทุ่งรังสิตแดนทองรวมพ้องใจน้องพี่ผูกพันไมตรีนิรันดร์กาล
ครับ
สวัสดีครับผมธันวาสุริยจักรครับผม
ครับผมตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่เรียนจบแล้วครับ
ก็ ผมจบ นิเทศศาสตร์นะครับสาขาภาพยนตร์ก็ดีใจครับที่แบบว่า จบได้อะไรเงี้ย ก็มีความสุขครับวันนี้ก็เป็นวันที่อีกวันหนึ่งที่แบบ เป็นวันที่ดีๆเป็นวันที่แบบ ประสบความสำเร็จในชีวิตอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีความสุขมากเพราะว่า มีทั้งคนที่เรารักมาร่วมแสดงความยินดีด้วยอะไรเงี้ยครับครับผม
ครับผมอยากให้ฝากถึงเพื่อนๆที่จบ
บัณฑิตด้วยกันปีนี้
ครับก็ สำหรับบัณฑิตที่ จะจบปีนี้เหมือนกับผมนะครับก็ขอให้ต่อไปชีวิต หลังรั้วมหาลัยก็ขอให้ มีชีวิตที่ดีนะครับแล้วก็มีการงานที่ดีนะครับแล้วก็มีสังคมใหม่ที่ดีครับ
ครับผมขอพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อมหาลัยรังสิต
ครับก็สำหรับ ภาพในหัวผมมหาลัยรังสิตคือเปรียบเสมือนบ้านหลังที่2ของผมนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ ทุกๆคนทุกๆสังคมในรั้วมหาลัยของผมเนี่ย มันเป็นเหมือนกับ ครอบครัวกันหมดเลยครับแล้วก็เราอยู่กันแบบ คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการเรียนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เองก็ตามคือเวลาเรียนเวลาทำงานอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ อบอุ่นรู้สึกอบอุ่นแล้วพอเรียนจบไปก็รู้สึกแบบ หวิวๆนิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับผม
คิดถึงเพื่อนๆ
ก็คิดถึงครับ
ค่ะ ชื่อมะนาว ศรศิลป์ มณีวรรณนะคะ คณะนิเทศศาสตร์สื่อสารการตลาดค่ะ
ครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่เรียนจบ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เหมือนภาคภูมิใจในตัวเองมากกว่าที่ตัวเองเหมือนแบบสำเร็จในอีกขั้นหนึ่งแล้ว ก็ถือว่าเป็นรางวัลชีวิตรางวัลให้กับครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆ
ก็ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่ใกล้จะเรียนจบหรือเรียนจบแล้วอะไรเงี้ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมุมานะในการเรียนนะคะการเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตนะคะก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ
พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อมหาวิทยาลัยรังสิตประทับใจยังไงบ้าง
ก็พูดถึงมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะก็เป็น สถาบันที่ตัวเองผูกพันแล้วก็รักเคารพอย่างยิ่งนะคะก็ดีใจที่ได้มาเข้าสู่รั้วของม.รังสิตทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเพื่อนทั้งคณะอาจารย์หรือว่าสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยทำให้เราคิดว่ามหาวิทยาลัยรังสิตของเราเนี่ย ดีที่สุดแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟ้าบานเย็นเด่นงามประกายส่องฟ้า สีรังสิตเจิดจ้าประกายเชิญชัน รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทรงทัน รวมสร้างสรรค์บูชาความดี ก้าวสู่มหาวิทยาลัยรังสิต ด้วยใจด้วยชีวิตฝ่าฟันสมดังศักดิ์ศรี ทุ่งรังสิตแดนทองรวมพ้องใจน้องพี่ผูกพันไมตรีนิรันดร์กาล ผูกพัน ไมตรี นิรันดร์กา เรืองแสงทองไหลโลมท้องทุ่ง แผ่วลมรินหอมกลิ่นฟางฟุ้งดังจันทร์รุ่งไร้กลิ่นพรางหอม ดอกแก้วเจ้าจง พยอมรังสิต แสงงามสุดงามน้ำจิต จากรังสิตสู่ใจทุกใจ